และอีกหนึ่งสูตรนะครับนั่นก็คือ Transform สูตร สอง ครับ Transform สูตร สอง เนี่ยถือว่าเป็นธาตุรองธาตุเสริมที่นำมาใช้กับไม้ยืนต้นนะครับในช่วงกลางถึงช่วงหลังของการเพาะปลูกนั่นก็คือช่วงที่ต้องการให้มันเกิดการแตกตาดอกนะครับเพื่อจะไม่ให้ดอกหลุดสะบัดร่วงง่ายนะครับต้องการให้มีผลดีนะครับสีสวยผิวใสนะครับส่วนประกอบที่สำคัญนะครับนั่นก็คือธาตุเหล็กนะครับซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญของพืชในการที่จะสังเคราะห์แสงนะครับผลที่ได้จากการสังเคราะห์แสงนั่นก็คือกรดอะมิโนนะครับเอาไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของพืชนะครับธาตุเหล็กยังช่วยในเรื่องของระบบการหายใจของพืชอีกด้วยนะครับและธาตุรองธาตุเสริมที่อยู่ใน Transform Plus สูตร สอง อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือแมงกานีสนะครับเป็นธาตุเสริมที่เข้ามาช่วยกระตุ้นนะครับในกระบวนการสังเคราะห์แสงเหมือนเดิมนะครับแต่ตรงนี้จะเน้นในเรื่องของการแตกตัวของน้ำนะครับแสงกระทบมาที่คลอโรฟิลล์แล้วน้ำเกิดการแตกตัวนะครับก่อให้เกิดอะมิโนที่เอาไปใช้กับพืชนอกจากช่วยกระตุ้นในการแตกตัวของน้ำแล้วนะครับยังกระตุ้นในการทำงานของธาตุเหล็กและไนโตรเจนอีกด้วยนะครับธาตุเสริมอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ใน Transform Plus สูตร สอง นะครับนั่นก็คือทองแดงนะครับถือว่าเป็นธาตุที่ทำให้เกิดสารสีเขียวหรือว่าคลอโรฟิลล์ให้กับพืชนั่นเองนะครับช่วยกระบวนการหายใจของพืชก่อให้เกิดโปรตีนก่อให้เกิดการนำแป้งไปใช้มากขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังจะช่วยให้พืชของเรานะครับมีการทนทานต่อสภาวะอากาศอีกด้วยธาตุเสริมตัวต่อไปนะครับก็คือสังกะสีนะครับจะไปกระตุ้นนะครับให้เกิดฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซินนะครับแล้วฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซินนะครับจะอยู่ตามปลายรากนะครับเรียกว่าเป็นฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโตเยื่ออ่อนของพืชนะครับเมื่อมีออกซินนะครับพืชก็จะมีการแตกยอดที่ดีแตกตาดอกที่ดีนะครับเรียกว่าได้องค์ประกอบรวมทั้งในส่วนของใต้ดินก็คือในส่วนของรากนะครับในส่วนของยอดในส่วนของการแตกตาดอกครบเลยนะครับธาตุเสริมตัวต่อไปที่อยากจะแนะนำให้เกษตรกรได้รู้จักนะครับนั่นก็คือโบรอนครับเร่งการแตกตาดอกที่เยอะขึ้นนะครับทำให้เกิดการผสมเกสรที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วเมื่อมีดอกเยอะดอกสมบูรณ์นะครับการหลุดสะบัดร่วงจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีธาตุรองธาตุเสริมที่ส่งเสริมให้ดอกพืชของท่านนะครับขั้วเหนียวนะครับพอขั้วเหนียวก็เกิดผลดกนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับโบรอนนะครับยังเป็นตัวที่นำพาเอาสารอาหารนะครับเอาแป้งเอาน้ำตาลนะครับไปเก็บสะสมไว้ที่ลูกของผลไม้ด้วยนะครับทำให้ผลไม้ได้ขนาดได้ไซส์ได้น้ำหนักที่ดีและก็ได้รสชาติที่ดีด้วยนะครับในทรานส์ฟอร์มพลัสสูตร สอง ของเรานะครับยังมีสาหร่ายทะเลนะครับมาจากชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะครับซึ่งสาหร่ายทะเลตัวนี้นะครับมันจะช่วยให้พืชนะครับเกิดการนำสารอาหารไปใช้ได้ดีนะครับในสาหร่ายทะเลเองนะครับก็จะมีจุลินทรีย์นะครับกระตุ้นให้เกิดจุลินทรีย์ในดินมากขึ้นนะครับทีนี้ครับเนื่องจากในดินนะครับมันมีจุลินทรีย์อยู่สามประเภทนะครับจุลินทรีย์ดีนะครับจุลินทรีย์ที่เป็นกลางนะครับแล้วก็จุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับ จุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมีอยู่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนจุลินทรีย์ที่เป็นกลางเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จุลินทรีย์ที่เป็นกลาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับมันพร้อมจะแปรพักไปอยู่กับใครก็ได้ถ้าส่วนไหนมีมากกว่าสมมติถ้ามีจุลินทรีย์ไม่ดีมากกว่าจุลินทรีย์กลางเนี่ยก็จะไปอยู่เป็นพวกจุลินทรีย์ไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าพืชของท่านได้รับจุลินทรีย์ดีจากสาหร่ายทะเลนะครับจุลินทรีย์กลาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาเป็นพวกเดียวกับจุลินทรีย์ในพืชของท่านเมื่อพืชของท่านได้จุลินทรีย์ดีมากขึ้นนะครับจะทำให้พืชของท่านเนี่ยครับมีการเก็บเอาสารอาหารดูดกินเอาสารอาหารไปใช้ได้มากขึ้นนะครับผลสุดท้ายก็คือพืชเนี่ยจะอ้วนท้วนเจริญสมบูรณ์นั่นเองครับฮอร์โมนตัวต่อไปนะครับพี่น้องเกษตรกรครับในท้องตลาดเนี่ยหายากมากๆนะครับนั่นก็คือไซโทไคนินครับจะทำให้เซลล์พืชของท่านนะครับมีการคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวชะลอการแก่ของเซลล์พืชของท่านได้นะครับผมยกตัวอย่างสมมุติถ้าท่านปลูกพริกอยู่นะครับท่านอาจจะเก็บเกี่ยวแค่ประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งก็หมดฤดูกาลแต่ถ้าเกิดท่านได้ใช้ทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรสองที่มีไซโทไคนินตัวนี้อยู่ด้วยนะครับจะทำให้ท่านนะครับเก็บผลผลิตจากพริกของท่านนะครับได้ยาวนานวันมากขึ้นนะครับเกิดจากการที่ไซโตไคนินนะครับคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเซลล์พืชได้นานขึ้นนอกจากคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเซลล์พืชแล้วนะครับช่วยปกป้องไม่ให้โดนทำลายด้วยและช่วยให้เกิดการแตกเซลล์ใหม่ได้มากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการแตกดอกของพืชมากขึ้นและดอกที่แตกออกมาเนี่ยครับเป็นดอกตัวเมียอีกด้วยนะครับจะทำให้ท่านเนี่ยครับได้เกิดการผสมเกสรที่ดีได้ผลผลิตมากขึ้นใน Transform Plus ของเรานะครับยังใส่นวัตกรรมร่วมด้วยนั่นก็คือในธาตุรองในธาตุเสริมนะครับซึ่งเป็นธาตุที่มีโลหะหลายๆอย่างอย่างเช่นทองแดงแมงกานีสสังกะสีนะครับซึ่งถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องจับตัวกันนะครับแล้วกลายเป็นตะกอนอยู่ตรงก้นขวดแต่ใน Transform Plus ของเรานะครับมีการนำเอานวัตกรรมเข้ามาร่วมด้วยเพื่อจะทำให้จุลธาตุเหล่านี้ครับไม่เกิดการจับตัวกันนะครับเรียกว่าเราใช้นวัตกรรมก็คือ chelation หรือว่าเอา chelate นะครับมาห่อหุ้มเอาไว้ท่านสามารถจะเก็บ Transform Plus ของเราไว้ได้นานมากๆโดยที่เวลาท่านเก็บไว้นานๆนะครับเปิดฝามาก็จะไม่มีกลิ่นโชยขึ้นมาหรือว่าจะไม่มีการเกิดขวดบวมไม่มีการเกิดฝาบวมนะครับเพราะว่ามันจะไม่ทำปฏิกิริยาเคมีไม่ทำให้เกิดแก๊สเกิดก๊าซใดๆนะครับเมื่อจะใช้นะครับท่านก็เอา Transform Plus ที่เป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะครับไปผสมลงในน้ำนะครับคีเลตเนี่ยจะเกิดการแตกตัวสารอาหารก็พร้อมที่จะเอาไปทำงานนะครับคีเลตตัวนี้สามารถแตกตัวได้ในน้ำทุกๆระดับ พี เอช ก็คือตั้งแต่ กรด สามจุดห้า ไปจนถึงเป็นด่างระดับ เก้า นะครับน้ำระดับไหนเรียกว่าสามารถจะช่วยให้คีเลตของเราเนี่ยแตกตัวได้เลยนี่คือเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ ไม่มีอยู่ในตลาดบ้านเรานะครับ ท่านจะเจอได้เฉพาะใน Transform Plus เท่านั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ทำเกษตรมายาวนานนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าบางครั้งบางทีเนี่ยพืชของท่านเองเนี่ยจะแสดงอาการจากการขาดธาตุรอง ขาดธาตุเสริมหรือแม้แต่การขาดธาตุหลักเนี่ยมันจะแสดงแสดงออกมาเป็นอาการนะครับ อาการที่สามารถจะเจอได้มีอะไรบ้างครับ ก็มีใบหงิกใบงอ ใบไหม้ใบเหลืองลูกร่วง ดอกหล่นผลแตกรสชาติไม่ดี สีผิวไม่ได้นะครับ หรือออกผลผลิตให้ไม่ถูกต้องตรงตามฤดูกาลนี่คืออาการแสดงของพืช อาการเหล่านี้ครับเกิดจากการขาดธาตุรองธาตุเสริมทั้งสิ้นครับ แต่เมื่อท่านได้นำเอา Transform Plus ของเราไปใช้นะครับ จบทุกอาการที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เลยครับ แล้วท่านจะได้พืชผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ คุณภาพสูง ได้น้ำหนักดีนะครับ ได้สีสันที่สวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ลองนำ Transform Plus ไปใช้กับเลือกสวนไร่นาของท่านนะครับ แล้วท่านจะพบว่าลดต้นทุนลงได้เยอะนะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อีกด้วย ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าตัดสินใจมาเลือกใช้ Transform Plus ดูครับ แล้วท่านจะติดใจไม่อยากจะไปใช้ยี่ห้อไหนอีกเลยครับ